ค่ะโดยส่วนตัวเราก็คือเราไม่มีพื้นฐานในเรื่องของการแต่งหน้าเลยอะค่ะแล้วก็ตัวเองก็จะมีจุดบกพร่องนะคะอย่างเช่นแบบมีพวกสิวแล้วก็รอยสิวหลุมสิวอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้อาจารย์แบบช่วยแก้ปัญหาในจุดนี้อะค่ะก็เมื่อเช้านี้ค่ะก็คือจะมีสิวเม็ดค่อนข้างใหญ่เลยอะค่ะแล้วก็มีปัญหาเรื่องหลุมสิวค่ะหนังตาตกด้วยจะเห็นว่า รอยสิวตรงนี้นะคะสิวที่แบบใหญ่ๆเนี่ยค่ะก็คือแบบเหมือนมันพลางไปได้มากเลยอะค่ะชอบเทคนิคทำให้เราตาดูโตขึ้นนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือหนังตาจะตกอะค่ะแล้วก็เรื่องของการเลือกรองพื้นนะคะก็คือให้เหมาะกับสีผิวของตัวเองมากที่สุดนะคะไม่เครียดค่ะอาจารย์สนุกมากค่ะก็คือสอนได้แบบ สั้นกระชับแล้วก็เข้าใจอะค่ะเรียนเสร็จแล้วสวยมั่นใจขึ้นค่ะ
ปกติเป็นช่างอยู่แล้วค่ะ อยากมาเรียนทักษะกับอาจารย์ปิงปองค่ะ อยากมาเรียนเพิ่ม แล้วก็อยากให้เก่งกว่านี้ค่ะ พอมาเรียนกับอาจารย์ปิงปองแล้ว สามารถเลือกรองพื้นให้กับตัวเองได้ เพราะว่าปกติเลือกสีรองพื้นด้วยตัวเองนะคะ จะวอกจะลอยค่ะ สนุกมากค่ะ แล้วก็คนที่ไม่เป็นก็มาเรียนได้ค่ะ เรียนไปแล้วก็เป็นเลยค่ะ มาเรียนแล้วสวยและมั่นใจค่ะ
เป็นคนที่แต่งหน้าไม่เป็นทำงานสำนักงาน ส่วนใหญ่ก็คือทาแป้งแล้วก็ยังมีรอยกระ มีรอยฝ้า แล้วก็มีรอยเหี่ยวย่น แล้วก็ตาตกก็เลยอยากจะ สวยเหมือนอาจารย์ปิงปองอะค่ะ เมื่อเช้ามาหน้าไม่สวยเลย เนื่องจากว่ามีฝ้ามีกระแล้วก็ตาตกแต่มาวันนี้หลังจากที่เรียนเสร็จก็คือได้ความรู้เรื่องการปิดปกปิดใบหน้าที่มีรอยคล้ำมีสิว มีฝ้าแล้วก็กระทำให้เขียนคิ้วที่สวยงามมีมิตินะคะ แล้วก็ดูโดดเด่นสวยถูกใจขอบคุณมากเลยค่ะ อาจารย์สนุกมากค่ะ เป็นกันเองทีมงานดูแลผู้เข้าร่วมอบรมเป็นอย่างดี แต่ละท่านให้ความรู้ด้วยส่วนตัวที่น่ารักอัธยาศัยดี แล้วก็สอนเทคนิคเล็ก ๆ น้อยๆให้กับผู้เข้าเรียนค่ะ
อยากสวย อยากแต่งหน้าเป็น แก้ไขจุดบกพร่อง ต้องมาหาอาจารย์ปิงปองนะคะ สมัครเรียนที่ Line @Pinky Makeup แล้วเจอกันค่ะ